แต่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  พระอาทิตย์สวยครับ ฟ้าหลังฝนครับ เพราะว่าแพไต่แม่เดี่ยวนี่ พอโพเพเริ่มค่ำในปลาเริ่มขึ้นครับมันขึ้นจิบบาเลยครับ สมาชิกทีมงานจากศรีสะเกษ เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยครับ แหม แต่บอลกี่ตัวแล้วครับ
ประมาณหกห้าหกตัวครับ
ห้าตัวไหนครับปลา
อยู่หลังพี่มิ้งครับ
อ๋ออยู่กับพี่มิงนะครับ
ทำเป็นปลาเหยื่อกรุ๊ป
ใช้เหยื่ออะไรครับนี่ ขนมปังลำนะครับ นี่ใครอะครับ เอ้าน้าอ้นมาด้วยเหรอ
ทางผ่านเฉย
<laughs> ทางมาได้ใช่ เห็นนั่งเงียบๆครับเฮียเอายังครับ เอายัง
ก็ได้นะ
<laughs> ที่ตกดินแล้วนะบรรยากาศอย่างนี้ต้องจัดให้เฮียหน่อยฮะ โอ้โหข้างหลังนี่แบบ <laughs> ต้องเอาถังเพิ่มแล้วมั้งครับข้างหลังเนี่ยดูทรงแล้ววัดอยู่คนเดียวครับ อ่าเฮียครับ เย็นเย็น
ฟังเสียงด้วยไหม
อ้าวขอเสียงหน่อย ครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณนะนะขอบคุณนะ
พี่แจ็คทำอะไรครับ
ใส่เหยื่อครับ
อ๋อเรียกว่า หัตถกรรมเล็กปัดทับร้อย ไปดูครับเราไปดูข้างหลัง เจ๊น้อยครับ มานั่งอะไรอยู่ข้างหลังคนเดียวมาตรงที่อ่อยเหยื่อ <laughs> โอ้จ้าโอ้โหคนเดียวเหรอครับเนี่ย ไอ้ยะ หันหน้ามาดูหน่อยครับ ไม่ให้ดูหน้าด้วย
ผมอุตส่าห์มาอ่อยไว้
ใช่ไหมมาปุ๊บอ่อยปั๊บเลยเนาะ
เออเดี๋ยวข้าวกันนะครับ
หลังน้องตอนครับ ดูสเต็ปการวัดครับ อึ๊บอึ๊บอ่าต่อดึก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  อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ยังไงยังไงกระเด้ากระเด้ากระเด้า ตัดแล้ว ยังครับคุณน้าบอกว่ายัง ผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับว่ายังไง ต้องดึงจมเลยใช่ไหมครับ
มันมันถอน
อ๋อมันถอนนะฮะ
หมดแล้วมั้งเหยื่อ นั่นนะดูเม็ดมันขึ้น
โอ้ไผ่น้ำขึ้นครับไผ่น้ำขึ้นข้างๆโอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
ดูเม็ดมันขึ้น มันตอบแบบมันเล็มอ่ะเห็นไหม
อืมมันเล็มครับ มันยังไม่เอาครับมันอายกล้องเปล่า โอ้กระสูบเข้า โอ้ขึ้นจิบปลาเลยกระสูบ นะครับขึ้นจิบครับ ไม่ทันเลยชูปลาหน่อยชูปลาหน่อยครับ เอา ฝีมือฝีมือ <laughs>
ไม่ขอเหยื่อนะเอาปลาเลยขี้เกียจตี
ปลาเลยขี้เกียจตี